สวัสดีจ้า สวัสดีวันพุธจ้ะ นี่สาวาสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะ สาวาสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็เร่ง เร่งเร่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้เดือดแล้วก็ค่อยๆ หย่อนลงไปเนาะค่ะเนาะ สักสาม น่าจะหวานนะ หม้อเล็กๆ นะคะ มินิมินิเนาะค่ะเนาะ นะคะ ค่อยๆ ลงไปเนาะค่ะเนาะ จากนั้นเราก็จะมีเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสค่ะ เทโจ๊กลงไปเลยนะคะ วะ ลงไปแล้วค่ะ ลงไปแล้ว จากนั้นเราก็มีหัวไชเท้า รากผักชี กระเทียม ไอ้พริกไทยเม็ด หัวไชเท้า ค่อยๆ เอาลงไป นี่จ้ะ หัวไชเท้า ค่อยๆ เอาลงไป เราก็จะมีหอม หัวใหญ่ เพื่อให้น้ำซุปมันหวาน ใส่ลงไป อันนี้คือรากผักชีกับเม็ดพริกไทย เสร็จแล้ว เราจะรอให้น้ำมันเล้งมันออก มันจะได้หวานเนาะค่ะ จบค่ะ จบตรงนี้ก่อนค่ะ นี้เราจะใช้ง่ายๆ มีหมูสับ มีลูกชิ้นนะคะ อันนี้เราก็จะฟิตไว้ก่อน เนื่องจากว่าเราจะรอน้ำซุปเนาะ รอน้ำซุป เราจะเติมซอสลงไปสักหน่อยดีไหม ก็ดีนะ ฝาเขียว เท่านี้ค่ะ โจ๊กค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะรอให้น้ำซุปมันออกเนาะค่ะ มีเสียงเครื่องบินไม่มีหรอก ไม่ต้องทำอะไร หรี่ไฟไว้อย่างเดียว จบค่ะ เนาะค่ะ รออย่างเดียว รอไฟอ่ะ ไอ้น้ำซุปมันหวาน อันนี้เบื้องต้น อยากให้พี่น้องเห็นนำเนาะค่ะเนาะ คือส่งบังนะ โอเค โอ้คนละฝา หลงฝาหลงฝา อีกสักครู่ก็จะเดือด ขอโทษนะคะแต่ว่าตั้งกล้องแนวนี้ อันนี้เราก็จะมีผัก ของเรา ไปกินบ้านๆพี่น้องมันก็สิใส่ นี่เนาะค่ะเดี๋ยวมาสไลด์ไว้ เนาะค่ะ คะน้า มีคะน้าค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ น้ำใสเริ่มเดือดแล้วค่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะคะคุณผู้ชม กว่าน้ำหวานจะออก เนาะ น่าจะเป็นมื้อเที่ยง น้ำเล้งน้ำอะไรต่างๆเพื่อความหวาน ของน้ำกระดูก เพื่อความหวานของ หัวหอมแล้วก็ ไชเท้านะคะก็เริ่มเดือดแล้ว สาวาจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสาวาจะขึ้นถ้วยให้ดู อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปให้สาวาเนาะขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจของการทำคลิปเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณนะคะ ไว้ สาวขึ้นถ้วยให้ดูเด้อค่ะ อุ๊ยขอโทษค่ะ